สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหนึ่งจะมาสอนเพื่อนๆใช้ Google Dictionary นะคะ ในการแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราเรียนภาษาอังกฤษนะคะคำศัพท์หลาย ๆคำเลยที่มันไม่มีภาษาไทยมาแปลแบบให้เข้าใจความหมายตรงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ Dictionary ภาษาอังกฤษแปลเป็นอังกฤษเนี่ยมันจะช่วยเราได้มากเลยนะคะอ่ะบอกก่อนนะว่า Google Dictionary กับ Google Translate เนี่ยไม่เหมือนกันนะ คนละแบบเลยนะคะ Google Dictionary เนี่ยมันมีฟังก์ชันของการฟังเสียงนะคะ มันทำให้เราสามารถฟังเสียงแบบ original จริง ๆ ว่าเขาออกเสียงยังไง เพราะว่าบางทีเนี่ยหนึ่งก็เป็นนะบางทีแบบว่าถ้าเราอยู่ในสังคมที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนพูดภาษาอังกฤษเนี้ยบางทีสำเนียงเราจะเพี้ยนไปบ้างใช่ไหมคะ พอเราได้ฟังจาก Google Dictionary เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ฟังอีกครั้งว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันออกเสียงยังไง โดยเฉพาะคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ยาวๆนะคะ จะได้รู้ว่าอาจต้องออกเสียงสูงตรงไหนเสียงต่ำตรงไหนให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ขั้นตอนการใช้เลยเดี๋ยวหนึ่งจะทำให้ดูนะคะว่าใช้ยังไง step แรกนะคะ เราก็เข้าไปใน Google แบบนี้มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ใช่ไหมคะ การเข้า Google Dictionary เนี่ยมี สอง แบบด้วยกันแบบแรกคือเรา search ไปเลยว่า Google Dictionary ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้แล้วก็ search แล้วมันจะขึ้นมาให้เป็นหน้าตาแบบนี้ พอหน้าตาแบบนี้เนี่ยเราอยากได้คำศัพท์อันไหนเราก็ search ตรงนี้ได้เลยนะคะ สมมุติวันนี้หนึ่งจะ search คำว่า home อย่างนี้ใช่ไหมคะ home ที่แปลว่าบ้านใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว home เนี่ยมันแปลได้หลายความหมายเลย มันไม่ได้มีแค่บ้านอย่างเดียว ซึ่ง Google เนี่ยเราจะเห็นว่ามันบอกมาให้หมดเลยเนี่ยว่าแปลว่าอะไรบ้าง มีทั้งเป็นคำนาม เป็น adjective นะคะ หรือว่าเป็น adverb แล้วถ้าเป็น verb ล่ะ home เป็น verb ได้ด้วยนะ รู้หรือยัง อ่า เป็นได้นะคะ เนี่ยมันก็บอกเหมือนกัน มีทั้งแบบ home นะ มีหลาย home ก็เติม s แบบนี้ เติม ed แบบนี้ เติม gerund gerund ก็คือแบบนี้อะไรเงี้ย ก็คือมีให้หมดเลย ทีนี้อีกแบบหนึ่งก็คือ อ่าเดี๋ยวหนึ่งกลับไปที่ตรงนี้นะ อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆแบบขี้เกียจพิมพ์ว่า dictionary อะไร เพื่อนๆสามารถพิมพ์คำศัพท์ไปได้เลย เช่นเมื่อกี้ใช่ไหม home แล้วเพื่อนๆก็เพิ่มคำว่า meaning เข้าไป แล้วก็ enter มันก็จะขึ้นมาให้เหมือนกันหน้าเดียวกันเลยเหมือนกันเลย ถ้าหนึ่งเปลี่ยนคำศัพท์มันก็ขึ้นเหมือนกัน ถ้าหนึ่งเปลี่ยนจากคำว่า home เป็นคำว่า kiss meaning ใช่ไหมอ่ะมันก็ขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน สิ่งที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้จาก Google Dictionary เนี่ยก็คือการฟังเสียงใช่ไหมคะ เช่นคำว่า kiss เงี้ย เราก็กดฟังเสียงได้เลย
Kiss.
kiss ออกเสียงว่า kiss ใช่ไหมคะ มันจะไม่ออกเสียงว่า kiss เหมือนที่คนไทยพูดกัน มันจะออกเสียงว่า
Kiss.
kiss นะคะ kiss เห็นไหมประโยชน์ข้อแรกก็คือการฟังเสียง
Kiss.
การฟังเสียงก็คือเราจะกดตรงนี้แล้วฟังเสียงได้เลย ประโยชน์ข้อที่ สอง คือมันบอกความหมายที่ชัดเจนมาก ความหมายก็เช่นอย่างเนี้ย ถ้า kiss เนี่ยความหมายของมันถ้าเป็น verb ใช่ไหมเป็นคำกริยา ก็จะหมายความว่า touch with the lips lips คืออะไร lips ใช่ไหมอ่ะก็แปลว่าการเอา lip มาสัมผัสกันนะคะ as a sign of love ก็คืออะไร เป็นสัญลักษณ์ของการบอกว่ารักนะคะ แสดงความรักนั่นเองนะคะ มีอีกอันนึงก็คืออะไรเอ่ย lightly touch ก็คือ touch นิดเดียวก็คือ kiss ก็คือนิดเดียวก็ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นคำนามล่ะมันแปลว่าอะไรก็คือ a touch with the lips in kissing ก็คือเหมือนแบบมันก็คือเป็นการสัมผัสนั่นเองแค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือหลังจากที่เราฟังเสียงแล้วใช่ไหมฟังเสียงปุ๊บเราเราก็ดูความหมายได้ ซึ่งการเรียนรู้การบอกความหมายพวกนี้มันช่วยเรื่องการพูดภาษาอังกฤษมากๆเลย เพราะว่าเวลาที่เราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีหลายคำเลยที่เราไม่รู้หนึ่งเองก็ไม่ได้รู้ทุกคำหลายๆคนอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษก็ไม่ได้รู้ทุกคำแต่การที่เขาสื่อสารได้เพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าจะอธิบายยังไง ซึ่งการอธิบายสิ่งของเนี่ย Google Dictionary เนี่ยสอนเราเยอะมากๆเลยนะคะ ข้อดีข้อที่ สาม ของ Google คือมันมีคำเหมือนให้เยอะมากๆนะคะ เช่นอันนี้เนี่ย similar similar คือคำเหมือนใช่ไหมคะ ก็มีแล้วมี accommodation หรือ property ใช่ไหมก็เนี่ยก็ดูตรงนี้ก็ได้อ่าหรือว่าถ้าเกิดมีความหมายอื่นล่ะก็มีมีหลายอันเลย ถ้าสมมติว่าเราอยากเปิดเร็วๆ อยากรู้ความหมายเร็วๆ เราก็แค่เปิด search คำนี้แล้วก็ดูที่คำที่ความหมายเหมือนก็ได้นะคะ พอเราเราก็ดูว่าเอ้ยมีคำไหนที่เรารู้แล้ว ถ้ามีคำไหนที่เรารู้แล้ว เราก็รู้แล้วว่าอ่ะความหมายมันก็น่าจะประมาณนั้นนะคะ ข้อสี่ก็คือดูคำตรงข้ามนะคะคำตรงข้ามก็คือคำตรงข้ามของความหมายของเราอ่าถ้า home ไม่มีสมมติถ้าหนึ่งจะ search คำตรงคำที่มีความหมายตรงข้าม เช่นคำว่า appropriate อ่าเนี่ยมันขึ้นมาให้เลย appropriate ใช่ไหม appropriate แปลว่าอะไร เหมาะสมนะคะอ่าเนี่ยเราดูเลยแปลว่าอะไรก็คือ suitable or proper in the circumstance ก็คือเหมาะสมนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาดูอ่ามันมีคำอื่นอีกไหมมีคำว่า suitable proper fitting อ่ามีคำเหมือนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมีคำต่างไหม ถ้าเป็นคำว่า inappropriate ล่ะ อ่า อย่างเช่นนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรา search คำว่า inappropriate มันก็ขึ้นมาให้พวกนี้ใช่ไหมแล้วเราก็คลิกตรงนี้ค่ะ มันจะมีข้างล่างมาให้ว่า opposite ก็คือคำตรงข้าม คำตรงข้ามกับ inappropriate ก็คือคำว่า appropriate นั่นเอง และถ้าเรางงตรงไหนใช่ไหม เราก็แค่คลิกเข้าไปดู นี่ไง ถ้าเราคลิกตรงนี้มันก็จะเห็น opposite อยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าคลิกขึ้นไปก็ไม่เห็นแล้ว ถ้าคลิกลงมา ก็จะเห็น opposite สีแดงอยู่ข้างล่างก็คือเป็นคำที่ตรงกันข้ามนั่นเอง เนี่ยแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ Google Dictionary เนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกๆ คนมากๆเลยหนึ่งอยากจะสนับสนุนให้เราหันมาใช้วิธีการแปลความหมายภาษาอังกฤษโดยใช้อังกฤษแปลอังกฤษนะคะ เพราะเราจะได้อะไรเยอะแยะเลยแล้วความหมายมันจะไม่เพี้ยนด้วยนะคะ เราจะได้ฟังเสียงด้วยว่าเขาออกเสียงยังไงอ่ะสมมติหนึ่งจะเปิดเปิดให้ฟังนะคะคำว่า appropriate เนี่ยจะออกเสียงว่ายังไง
Appropriate.
Appropriate อ่า appropriate ใช่ไหมคะ เมื่อกี้หนึ่งก็พูดผิดเห็นไหมพอพูดเป็นสำเนียงไทยมันก็จะผิด เราก็ต้องมาฟัง
Appropriate.
Appropriate นะคะ ก็คือคำว่า appropriate นะคะ เนี่ยแล้วก็อ่ารู้แล้วว่าออกเสียงยังไง ง่ายมากเลยเห็นไหมคะ Google Dictionary เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นลองใช้กันดูหนึ่งสนับสนุนให้ใช้ดิกอังกฤษแปลอังกฤษนะคะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้กันอย่างเร็วๆ แล้วก็พัฒนาภาษาอังกฤษไปได้อีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ ใครที่อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเปลี่ยนจากใช้ Google Translate มาเป็น Google Dictionary นะคะ รับรองว่าภาษาอังกฤษดีขึ้นแน่นอน ลองให้เวลาตัวเองดูนะคะ เปลี่ยนจากการใช้ Google Translate มาใช้ Google Dictionary เนี่ย ลองให้เวลาตัวเองสัก สาม เดือนก็สามเดือนหรือปีหนึ่งนะคะ ภาษาอังกฤษเปลี่ยนไปแน่นอนนะคะ วันนี้หนึ่งก็ฝากไว้เท่านี้แล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องของหนึ่งนะคะ รอดูรอติดตามกันว่าครั้งหน้าหนึ่งจะมานำเสนอเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมี weekend ที่ดีนะคะ Have a nice weekend, guys. See you later. Bye.